อ่ะพูดถึงงานวันนี้เป็นไงบ้างจ้า
สนุก
สวัสดีครับครับก็งานวันนี้นะครับก็ท่ามกลางสายฝนนะแต่พวกเราก็ยังไหวอยู่เพราะเรามีแบรนด์ครับผม
รวมถึงแฟนๆด้วยครับวันนี้ก็มายืนรอและท่ามกลางสายฝนด้วย แล้วก็ระหว่างงานก็ฝนตกหนักมากเขาก็ยังอยู่จนจบเลยครับผม
ครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ
พอเห็นแบบโอ้โหสถานการณ์
เขาสู้
เออเขาสู้เพื่อเราขนาดนี้
ใช่
เป็นไงบ้างคะ
เราก็ต้องไหวสิครับถ้าเราไม่ไหวได้ยังไงในเมื่อคนที่มาดูเรามาให้กำลังใจเขายังไหวเลยถูกไหมเราก็ต้องแบบว่าสู้อยู่แล้วแล้วน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ครับแล้วคือถ้าฝนตกหนักเราก็รอได้ไม่เป็นไรแฟนคลับก็รอเราก็รอได้ที่จะกลับพร้อมกัน
ใช่ ครับผมถึงอากาศจะไม่สดใสแต่เขาเห็นความสดใสของน้องๆเขาก็หายแล้ว
ใช่ตอนเนี้ยฝนที่ร่มจะใส่กูแล้ว
ก็เอาตัวเข้ามาเอาตัวเข้ามา
บอกว่าแบบโดยปกติแบบเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะเคยเจอ
มีบ้างมีบ้างครับ แต่ว่าขออย่าให้เป็นบ่อยๆเลยเนาะครับผมแต่ว่าก็สนุกดีครับมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเราไม่เคยเจออะไรแบบ
มีบรรยากาศมีบรรยากาศ
จะมีสักกี่ครั้งครับที่เราได้ภาพในงานอีเวนท์ที่มีอ่าฝน
สายฝนโปรยลงมา
ใช่ต้องมองในมุมดีๆเนอะ
ผมว่ารูปวงสวยมากเลยเดี๋ยวต้องไปดูซะแล้ว
อ่ะ
ปรากฏกล้องพังกล้องพัง
แต่ละคู่มีธีมยังไงบ้างอะ
อ่ะให้น้องน้อยก่อนไหม
อ่ะ
อ่ะครับพอจะมาอ่ะ
ธีม
อ๋อพี่เตพี่นิวก่อนเนอะจะได้
อ่ามันจะได้ขยับออกมา
โอเคของเต้กับนิวนะครับเป็นการฮึบในเรื่องของการทำงานหนักนะครับ เชื่อว่าหลายคนทุกคนเนี่ยก็คือมี moment ที่ทำงานหนักจนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอเป็นตัวแทนในการเอ่อฮึบใน moment ที่เราทำงานหนักแล้วแบบเหนื่อยจริงไม่ไหวจริงมันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ไหวก็บอกแบรนด์อย่างเช่นเคยครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะสมสมอ่าคู่ออฟกันบ้าง
คู่ออฟกัน
คู่ออฟกันก็เป็นตัวแทนของแบบ Night Life ครับผมเป็นแบบคนนอนดึก คนแบบกลับบ้านดึก ดูซีรีส์ดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้เรารู้ว่าเออการนอนดึกก็เป็นสิ่งที่ถ้าเรามันไม่ดีเราก็ต้องหาตัวช่วยนั่นคือแบรนด์นั่นเอง
น้องกัน
ครับ
น้องกันล่ะครับตัวช่วยน้องกันคือยังไง เวลานอนดึกเออ
ก็เวลาเรานอนดึกเราก็จะมีเบลอร์บ้าง
อ่า
หาอะไรที่เราสามารถแบบช่วยบำรุงสมองเราได้
ว้าว
ใช้แบรนด์เนี่ยแหละครับ
อ่า
ทำให้เราเบลอร์
เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่เบอร์ทำให้เราไม่เบอร์
ให้เราไม่เบลอร์
มีมีเบอร์ต้องมีแบรนด์
อ่า
โอ้โหเยี่ยมอ่ะ
อ่ะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
เจมีไนน์โฟร์
จมนฟ
ครับ
อ่ะ
น้องสาวลูก
อ่าข้างหลังขยับมา
ต้องต้องไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ต้องขยับไป
จมนฟ
มา
จมนฟ
จมนฟเราเป็นเราเป็นตทของเอ่อนักเรียนนักศึกษาครับ ที่
ตทตทตัวแทนนะครับสำหรับคนที่คิดไม่ทัน
ครับเราเราเป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษาครับขยับมาอีกครับ
ใช่ขยับไปอีกครับ ต้องขยับไปอีกมันจะมันหลุดเฟรม
อ๋อตอนนั้นครับ
ครับก็เราเป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษาครับที่เอ่อกำลังเรียนอยู่ ต้องเวลาแบบบางทีเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยก็จะต้องเอ่อแบบไม่ไหวกันบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเราก็มีแบรนด์ที่มาช่วยให้เราไหวในทุกๆวัน เพราะว่าบางทีอะเราทำงานไปด้วยเราเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเบลอแบบจำจำเนื้อหาในการเรียนไม่ได้ ก็ดื่มแบรนด์ไปทีนึงกรึ๊บจำได้เลย
แล้วยังไงสมองดีขึ้น
สมอง
ไบไหมไบเลยไหม
สมองมาเลย สมองมีสมองขึ้นมาเลย
อ่าโค้ชเป็นไงโค้ชต้องโค้ชเป็นไง
ใช่
เรากินแล้วหายเบลอร์
ใช่คล้ายๆกับเจมีไนน์เลยครับ
มันช่วยมาช่วยบำรุงสมองไหมไกลขึ้นเลยไหม
ครับเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องหัวและร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็กินแล้วรู้สึกสดใสขึ้นครับ
อย่างเวลาเราเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วเราต้องทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบปรับจูนยังไง
ปรับจูนยังไงล่ะครับ ก็แบ่งเวลาดีๆครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็บอกแบรนด์
อ่ะโอเค
อ่ะคู่ต่อไปคู่ต่อไป
พี่พรภูวินครับ
ครับผมก็สำหรับคู่เราสองคนนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายเนาะเป็นแบบพวกแบบว่า activity ที่แบบว่าต้องยก weight หรือเป็นการเต้นอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราออกกำลังกายเสร็จมันจะเหนื่อยแล้วก็จะล้าใช่ไหมครับแน่นอนว่าเราต้องมีตัวช่วยครับนั่นก็คือแบรนด์นั่นเอง
อ่าเมื่อกี้เห็น insert แต่ละภาพคืออืมสองคนไม่ธรรมดานะคะ
ครับผม
เออ
ก็แค่บอกว่าภาพยังไม่อัปเดตครับ
จริงเหรออย่าท้าทายภูวินภูวิน
ได้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูครับ
ได้ได้มา
แปลว่าจริง ๆ คือเราภาพที่เมื่อกี้คือจริง ๆ แล้วคือร่างกายเรา firm กว่านี้
เออผมไม่ได้พูดครับ ผมแค่บอกว่าภาพยังไม่อัปเดตครับผม
อ่ะก็อยากอยากรู้ว่าเออถ้าอัปเดตมันจะเป็นยังไง
อ๋อก็
ก็ต้องดีกว่าเดิมอยู่แล้วแหละครับผม
เผื่อว่าหลังแล้วกันครับเผื่อได้เห็นกัน
โดยปกติออกกำลังกายกันหนักแค่ไหน
จริงๆ แล้วพวกเราสองคนก็ออกกำลังกายกันบ่อยนะครับผมในช่วงอ่าที่ถ่ายซีรีส์เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะทำงานหน่อยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะน้อยลงครับผม
อ่ะโอเคเพิร์ธเพิร์ธชิมอน
เพิร์ธชิมอน
ชิมอนเชิญครับนี่เลยนี่เลย
เราเป็นตัวแทนของสายไหนครับ
ผม
เราสายไหน
ชิมอนเปียกค่ะ
ด้วยกันลงการรับกันด้วย
เราเป็นสาย
เที่ยวไม่ไหว
เที่ยวไม่ไหวนั่นเองนะครับผม
สาย adventure ครับ
ใช่แล้ว
adventure
เป็นสายแบบเที่ยวป่าเที่ยวเขาฮะแล้วเราก็ต้องการแบรนด์ในการ boost ตัวเองขึ้นมาครับผม
ใช่แล้วครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยทุกคนจะเป็นป่ะ เวลาขับรถไปนานๆอะไรเงี้ยมันจะเพลีย ก็เลยต้องแบบมีแบรนด์ในการ boost ขึ้นมาครับ
คือปกติคือเที่ยวด้วยกันบ่อย
กำลังหาโอกาสครับกำลังวางแผนวางทริปอยู่ครับ
ที่แรกจะไปไปทริปไหนดีครับที่แรกถ้าถ้าไปหาด้วย
ที่ไหนดีพี่ชัย
ไปเลย ตั้งแคมป์ครับ
เออ
แต่เราชอบเข้าป่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพิร์ธเป็นคนบอกว่าเพิร์ธอยากตั้งแคมป์ ก็เลยแบบอาจจะพาเพิร์ธไปตั้งแคมป์ดู พาไปที่ลำบากลำบากเลย
ชอบเหมือนกันนะคะคือชอบเที่ยว
สไตล์เดียวกันไหม
สไตล์ใกล้ๆกันนะครับไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกัน
แต่ยังไม่เคยมีโอกาสที่
ยังครับ ก็หวังว่าเร็วๆนี้นะครับ น่าจะได้ไปแล้วครับ
แต่อย่างเพิร์ธมีประสบการณ์เยอะมากในการเที่ยวป่า
อ๋อผมนะครับ น่าจะน้อยกว่านี้นะครับ
จริงเหรอคิดว่าเที่ยวป่า
ใช่
คิดว่าเที่ยวป่า
เยอะเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมากครับ
เหรองั้นเขาต้องเป็นคนแนะนำ
เออมันมีมีที่ไหนเขาเขาบอกเขาเกริ่นมาแล้วว่าเขาอยากตั้งแคมป์แล้วเรามีที่ไหน
ก็คิดว่าน่าจะไป ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องปรึกษากันก่อน
อ่า
ใช่แล้วครับ
ฝากฝากฝากกิจกรรมนี้หน่อยครับ
ดีๆค่ะ
อ่ะใครจะเป็นคนฝากครับ
พี่ออฟครับฝาก
พี่ออฟครับ
พี่ออฟมา
ไม่ได้ดี
ครับผม
อ่ะต่อจากนี้เราจะได้เห็นทั้งสิบคนไปทำอะไร
กันบ้าง
โอเค
แป๊บนึงนิว
นิว
นิวหูขาดไปแล้วเนี่ย
เอาแล้วไปแล้วไอ้ผม
ผมทำเหรอครับ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่มีใครทำ
โอเคก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ mission ทำด้วยใจโมเมนต์ไหนไม่ไหวบอกแบรนด์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมกัน
ใครทำอะไรกัน
ดูจะพี่พี่พูดต่อได้เลยเนาะครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเราจะไปทำ mission กันครับ พวกเรา สิบ คนก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดครึ่งปีหลังเลยนะครับผมก็น่าจะเป็น mission อะไรที่สนุกมากแล้วก็เราได้อยู่ด้วยกันบางคนเราก็ไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยอย่างแบบอย่างเงี้ยโฟร์เจมีไนน์เราก็ไม่เคยอยู่ด้วยกัน เคยบ้างแล้วแต่บางคนครับผมก็ก็น่าจะเป็นรายการที่สนุกมากแน่ๆครับผมฝากทุกคนด้วย
เรายังได้ทำอะไรดีๆให้กับ
ใช่ช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ครับ
ติดตามได้เลย
ติดตามได้ทาง
ฝากติดตามได้ทางรายละเอียดสามารถขึ้นดูได้ตรงนี้เลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูได้ทาง GMMTV ครับผม
ทุกช่องทางครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่มากครับ
มารอด้วย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อุตส่าห์รอพวกเรานะครับ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็
มากินแบรนด์กินแบรนด์
กินแบรนด์นะครับ
กินแบรนด์ด้วยนะครับจะได้
ครับผม
มีใครอาสาปักตะไคร้ไหม
โอ้ยปักตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ
ก่อนสิบคนนี้ใครจับตะไคร้
ปากตอนนี้คืออังกอร์เลยครับ
ไม่เป็นไรผมจะไม่จับนะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ
เอาไปเลยลูก
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะโชคดีค่ะทุกคนเชิญค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คนนั้นใช่ชื่อพี่แชมป์หรือเปล่าครับ
พี่แชมป์หรือเปล่า
เออไปเรื่อย
กลับมาแล้ว
เออเดินไปเถอะสองคนอ่ะเออ
ดีนะครับ